ภารกิจกบอบอบกบสามสี เริ่มแรกทำการไปล่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ English or Spanish ซึ่งผมก็เจอใน biome swamp แหละ เอาจริงมันเปิดเกิดชายเลนกับ swamp นะครับ มาหาอาหารกบกันดีฟ่าปลายา slime ใส่ piglin ไปเลยโหขนาด piglin ยังเปลี่ยนเป็น slime แล้วทำไม เขาถึงไม่เปลี่ยนใจ ก็ช่างมันครับขั้นตอนนี้ค่อนข้างที่จะ lag นิดหนึ่ง เมื่อเราขยายเผ่าพันธุ์กบโดยใช้ slime แล้วนะ ก็จะมีลูกอ๊อดเกิดมาแบบนี้นะครับ ต้องเตรียมน้ำให้เขาแล้วก็แพ็คไปเลยครับ นี่เราแพ็คแพ็กเกจไปเลย นำลูกอ๊อดที่ได้นะครับผมมาเพาะพันธุ์ใน biome หิมะนะ ก็จะได้เป็นกบเขียวๆแบบนี้นะครับผม ลำบากสุดก็ตอนขนย้ายกลับบ้านนี่แหละอาจจะเกิดความสูญเสียเล็กน้อยนะครับระหว่างทาง ต่อไปก็ถึงกบตัวสีขาวนะครับผมสายพันธุ์นี้เกิดที่ทะเลทรายนะลำบากหนักหนานะครับเดินทางไกลมากเลยใช้ประตู Nether ซะเลยนะครับ warp ไป warp มาโห warp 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 จากที่เดินทางมาอย่างเนิ่นนานนะครับขั้นตอนสุดท้ายคือการพา magma cube มาให้น้องกบอบๆเรากินนั่นเองครับเพื่อจะได้ drop บล็อกแสงสักทีนะ เฮ้ยซึ่งต้องให้กินทั้งสามเผ่าพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นเขียวส้มขาว ซึ่งเราก็ต้องหั่น magma cube ให้แบบพอดีคำนะผมตัวใหญ่เกินก็กินไม่ได้นี่ต้องตัวขนาดนี้ แล้วตอนนี้ก็ทำการล่อน้องกบ น้องเขียว น้องเขียวทำไมน้องเขียวไม่กิน น้องเขียวบบนี่เรียบร้อยแล้วลิ้นใส่แป๊บๆเรียบร้อยนะเห็นไหมครับ drop บล็อกแสงทำแบบนี้ทั้งสามเผ่าพันธุ์ครับเราก็จะเสร็จสักทีนะภารกิจที่ทำมา3-4 วันนะครับ ในชีวิตจริงอะ ตลอดเวลาที่เดินทางมา3วันนะครับ ในที่สุดเราก็ได้บล็อกแสงครบ3บล็อกสักทีนะครับผมเนี่ย เขียวม่วงแล้วก็ส้มก็เกิดจากกบ3ตัวนี่แหละ ก็รอ achievement เด้งครับ แค่นั้นเลยจบ จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจกบอบซึ่งเป็นภารกิจที่ผมรู้สึกว่าน่าจะทำนานที่สุดแล้วใน achievement ที่ผมเคยทำมานะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วมีความสุขการเล่นเกมแล้วใครมีคำถามก็ลองคอมเมนต์มาได้ ถ้าผมรู้ผมก็จะตอบถ้าไม่รู้ก็อาจจะมีคนอื่นมาตอบให้ก็แค่นั้นนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย